สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Nuple Channel นะคะ และนี่คือ tarotartist ค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาดูดวงความรักค่ะ ให้กับชาวธาตุลมกัน ได้แก่คนที่เกิดราศีมิถุน ตุล แล้วก็กุมนะคะ ประจำวันที่ 16-30 มิถุนายน 64 ค่ะ มาดูกันนะว่าชาวธาตุลมความรักของคุณช่วงนี้จะเป็นยังไง ก่อนอื่นนะคะ ขอต้อนรับคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก่อนค่ะ ช่องของเปิ้ลนะคะ เป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะยึดลัคนาแบบตะวันตกเป็นหลักนะ ถ้าใครยังไม่ทราบว่าลัคนาคืออะไร หายังไงอะไรแบบนี้ตามลิงก์ไปหาได้ค่ะถ้าเกิดคุณทราบลัคนาแล้วคุณจะสามารถใช้ดูทุกคลิปในช่องของเปิ้ลได้เลยนะ คุณจะรู้ว่าตัวเองเป็นคนลัคนาราศีอะไรนะ แล้วเปิ้ลเน้นลัคนาเป็นหลัก แต่ถ้าเกิดใครอยากจะดูเป็นช่วงวันที่ก็สามารถทำได้ค่ะ วันที่แบบไทยกับตะวันตกก็แบ่งไม่ตรงกันเช่นกันนะ เพราะฉะนั้นเช็คดูก่อนค่ะ วันที่แบบตะวันตกเนี่ยเปิ้ลจะระบุไว้ที่ใต้คลิปนะว่าคนที่เกิดราศีมิถุนตุลกุมเนี่ยคือเกิดช่วงวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่โดยประมาณนะ ถ้าเกิดว่าคุณเช็คแล้วคุณลัคนาหรือว่าช่วงวันที่เนี่ยอยู่ในราศีธาตุลม คลิปนี้คุณสามารถดูได้เลยนะคะ ส่วนใครที่ทราบดาวจันทร์ดาวศุกร์ด้วยก็สามารถดูได้ เพราะว่าคลิปแบบนี้เป็นการดูให้กับคนหมู่มากเนาะ เพราะฉะนั้นพลังงานอาจจะไปจับโดนส่วนไหนของคุณก็ได้ เพราะฉะนั้นวิธีที่ง่ายที่สุดค่ะ คือคุณลองฟัง ถ้าเกิดสถานการณ์ความรักที่เปิ้ลพูดเนี่ยใกล้เคียงกับสถานการณ์ความรักของคุณที่คุณเจออยู่นะ คุณก็สามารถฟังแล้วก็เอาแนวทางไปปรับใช้ได้เลยนะ สบายๆนะคะ เพราะว่าคลิปแบบนี้มันไม่แน่ใจหรอกว่าเป็นดวงของคุณหรือว่าของใคร แต่ถ้าเกิดคุณมีอะไรต้องตัดสินใจจริงจังนะ ก็แนะนำว่าให้ดูดวงส่วนตัวนะคะ เพราะว่าจะเป็นดวงของคุณเอง แต่ถ้าเกิดว่าโอเคไม่ได้แบบต้องตัดสินใจอะไรมากมาย แค่อยากจะดูเป็น guideline แล้วก็ฟังให้รู้สึกสบายใจมากขึ้น คลิปแบบนี้สามารถดูได้เลยนะ เป็นวัตถุประสงค์ของเปิ้ลด้วยนะ ที่อยากจะทำให้ทุกคนฟังแล้วก็สบายใจมากขึ้น แล้วก็มีแนวทางในการที่จะไปแก้ปัญหาอะไรแบบนี้เนาะ ก็ยินดีมากเลย นะคะ มาเข้าเรื่องกันค่ะ ช่องของเรานะ แบ่งความรักเป็น 3 สถานะค่ะ คนโสดนะคะ คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คือมีคนคุยแต่ว่ายังไม่มีสถานะเนาะ แล้วก็คนความสัมพันธ์ชัดเจนละ มีสถานะนะ เป็นแฟนกันแต่งงานแล้วก็ได้ ถ้าใครรู้สึกว่าตัวเองไม่แน่ใจนะ คือก็เหมือนจะมีคนคุย แต่ก็เอ๊ะ เหมือนหรือว่าเราโสด แต่ว่าเอ๊ะ บางทีก็เหมือนจะเป็นแฟนกันอะไรแบบนี้เนาะ ความสัมพันธ์ซับซ้อนอ่ะ คุณสามารถดูทั้ง3ส่วนประกอบกันเลยนะคะ แล้วก็ตรงกับจุดไหนก็เอาจุดนั้นไปปรับใช้นะ ถ้าไม่ตรงก็ปล่อยไว้นะคะ เพราะว่าเป็นดวงภาพรวมเนอะ ไม่ต้องไปจริงจัง ไม่ต้องซีเรียสมาก อาจจะลองไปฟังธาตุอื่นก็ได้ค่ะ คุณอาจจะรู้ว่าตัวเองเกิดวันที่นี้ใช่ไหม มาดูธาตุนี้ ปรากฏว่าจริงๆคุณอาจจะมีลัคนาธาตุอื่น เพราะฉะนั้นคุณอาจจะพลังงานไปตรงกับธาตุอื่นก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าฟังแล้วคลิปนี้ไม่ตรงนะ ก็ไม่ต้องสนใจค่ะ ไม่ต้องซีเรียสนะ แล้วลองไปฟังธาตุอื่นดู ถ้าตรงคุณสามารถเอาไปปรับใช้ได้เลย สบายๆนะคะ เริ่มต้นกันค่ะ ทุกครั้งมันจะดูพลังงานโดยรวมให้กับคนแต่ละธาตุก่อนเนอะเรามาดูกันว่าช่วงนี้พลังงานโดยรวมในเรื่องความรักของชาวธาตุลมไม่ว่าจะสถานะไหนก็ตามนะ จะเป็นยังไงบ้าง เปิดไพ่ขึ้นมาค่ะ ยานโลกสมบูรณ์นะ ขึ้นมาว่าหลุดพ้น เปิ้ลมองว่าเป็นจังหวะที่ดีมากเลยค่ะ ช่วงนี้คุณน่าจะชิลๆสบายๆมากขึ้นนะคะ ที่ผ่านมาอาจจะมีการกดดันหรืออะไรก็ได้ในเรื่องความรักนะ ตอนนี้มันหลุดพ้นละ ไพ่อยากจะบอกแบบนี้ ถ้าคุณเป็นคนโสดนะ แล้วคุณเคยมีความรักที่แบบ move on ไม่ได้ติดขัด เปิ้ลคิดว่าคุณจะดีขึ้น คุณอาจจะเริ่มชิลๆกับชีวิตมากขึ้นละ หรือว่าคนที่มีคนคุยหรือว่ามีแฟนก็เหมือนกัน ถ้าเกิดคุณมีปัญหาอะไรที่คุณหาทางออกไม่ได้ เปิ้ลคิดว่าจังหวะในช่วง 15 วันนี้มันมีทิศทางที่ดีนะ ที่คุณจะเริ่มดีขึ้น บางทีมันอาจจะไม่ได้แก้ปัญหาได้หรอกนะ แต่ว่าคุณอาจจะมี mindset ที่ดีขึ้นนึกออกไหมแล้วก็ เหมือนปล่อยวางได้อะไรแบบนี้ แล้วมันมีความทุกข์ใจน้อยลงสบายใจมากขึ้นอะไรแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเราเอาไพ่ใบนี้ค่อยๆดูแต่ละสถานะค่ะว่ามันจะเกี่ยวข้องอะไรกันยังไงเนาะ มาเริ่มต้นกันที่คนโสดค่ะคนโสดนะไพ่ที่ขึ้นมาค่ะ The Lovers ค่ะ The Fool นะ เด็กถือถ้วยค่ะ 7 ไม้นะคะ Queen ถือเหรียญค่ะ แล้วใต้สำรับเป็น 9 ถ้วย ก็ต้องบอกว่ามันสบายๆจริงๆนะสำหรับคนโสดค่ะเนี่ยหลุดพ้นจริงๆ เปิ้ลมองว่าคุณจะเริ่มชิลแล้วล่ะช่วงเดือนนี้นะ ช่วงครึ่งเดือนนี้ค่ะ ที่เราดูกันเนี่ย The Lovers ขึ้นมาใบแรก คุณจะมีเสน่ห์นะ คุณจะสดใส คุณจะเหมือนแบบร่าเริงมากขึ้นแถมติดกับ The Fool อีก เปิ้ลคิดว่าคุณจะมองโลกในแง่ดีค่ะ ที่ผ่านมานะ ไม่ว่าคุณจะเจอความรักที่ไม่ดีมาหรืออะไรก็ตาม คุณจะเริ่มดีขึ้นละ คุณจะเริ่มรู้สึกว่าฉันมองโลกในแง่ดี ฉันเริ่มปล่อยวางละ ถึงแม้ว่ามันอาจจะมีการพยายามอยู่นะ 7 ไม้มันยังเป็นไพ่ของการพยายาม คือมันอาจจะยังไม่ได้หลุดพ้นซะทีเดียว แต่ว่ามันจะดีขึ้น คุณลองสังเกตตัวเอง ถ้าคุณรู้สึกว่าโอเค มันค่อยๆสดใสมากขึ้น สบายใจมากขึ้น มองโลกในแง่ดีมากขึ้น คุณกำลังไปในทางที่ดี เนี่ยค่ะ ใต้สำรับก็เป็น9ถ้วย คือพยายามมีความสุขกับตัวเอง รักตัวเองมากขึ้น แล้วก็เหมือนเริ่มร่าเริงละ เริ่มแบบว่ามีสังคมเนอะ พบเจอเพื่อนฝูงอะไรแบบนี้มากขึ้น แล้วก็อาจจะมีคนมาแบบหลงเสน่ห์คุณด้วยนะ มันเลยทำให้คุณเริ่มมั่นใจในตัวเองมากขึ้นนึกออกไหมแล้วคุณก็เริ่มแบบสดใส คุยกับคนโน้นคนนี้เข้าสังคมอะไรแบบนี้ได้ 15 วันเนี้ยเป็นช่วงช้อปปิ้งนะ ต้องบอกแบบนี้ คือบางคนอ่ะคุณอาจจะยังไม่ได้พร้อมจะมีความรักใหม่หรอก คุณยังชิลๆเหมือนแบบคบทุกคนเป็นเพื่อน แต่ว่าคุณจะมีเสน่ห์ค่ะ The Lovers ขึ้นมา confirm เลยว่า ถ้าเกิดว่าคุณมีการพบเจอใครหรือว่าไปเข้าสังคมเนอะ คุณจะมีโอกาสได้เหมือนเจอคนใหม่ๆ แล้วก็จะมีคนชอบคุณหลงเสน่ห์คุณอะไรแบบเนี้ยได้เลย คุณยังลันลาอยู่นะเปิ้ลมองว่าคุณยังลันลาอยู่ คือเปิดใจพูดคุยค่ะ คุณจะไม่ได้ปิดกั้นตัวเอง แต่ว่ายังไม่ได้พร้อมที่จะมีความรักแหละ คุณก็ยังมีความมีกำแพงอยู่นิดหน่อย แล้วก็อาจจะยังอยู่ในช่วงการเปลี่ยนถ่ายพลังงานนะเปิ้ลคิดว่าเป็นแบบนั้น แต่ว่าทิศทางกำลังดีค่ะ คุณกำลังจะหลุดพ้นจากสิ่งที่ไม่ดีละ แล้วไปเริ่มต้นใหม่ พอเมื่อไหร่พลังงานคุณพร้อมอ่ะเปิ้ลคิดว่าคุณจะสามารถมีความรักที่ดีได้แน่นอนเนาะอ่ะต่อมาค่ะไพ่ Romance Angel นะขึ้นมาบอกว่า express your love กับ separation เนี่ยเปิ้ลคิดว่ามันจะเป็นจังหวะที่อาจจะมีคนมาบอกรักคุณนะเนี่ยมันมีเด็กถือถ้วยด้วยนะ แปลว่ามีโอกาสค่ะที่คุณจะพบเจอคนใหม่ๆเข้ามาอาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณก็ได้นะ เป็นคนที่เหมือนคุณแบบคุยด้วยสบายๆค่ะ เพราะว่าช่วงเนี้ยคุณยังไม่ได้ รีบร้อนหรือผูกมัดกับใครไงเพราะฉะนั้นทุกคนเข้ามาคุยอ่ะจะรู้สึกว่าคุณมีพลังงานที่ดี คุณจะเหมือนแบบไม่ได้ไปจริงจังไม่ได้ซีเรียสคุยแล้วสบายใจอะไรแบบนี้เนาะเปิ้ลคิดว่าอาจจะมีคนมาบอกรักคุณนะ express your love ในที่เนี้ยแล้วก็ separation ค่ะมันจะเป็นช่วงที่คุณอ่ะโสด คือที่ผ่านมาอย่างที่บอกมันอาจจะมีความรักที่ไม่ดีมา แล้วเราสามารถหลุดจากมันได้แล้วนะ มันเลยเป็นไพ่แบบแยกนึกออกไหม separation จากความรู้สึกอารมณ์อะไรที่มันไม่ดีเปิ้ลคิดว่าคุณจะดีขึ้น ค่อนข้างดีมากเลยค่ะสำหรับคนโสดยังไงก็ขอให้คุณมีพลังงานที่สดใสแบบนี้เนาะแล้วก็เดินหน้าค่ะ เพราะว่า มันจะมีคนดีๆเข้ามาแน่นอนนะ ต่อมาค่ะ คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ มีคนคุยแต่ว่ายังไม่มีสถานะเนาะไพ่ที่ขึ้นมาค่ะ 5 เหรียญนะคะควีนถือดาบค่ะ 8 ถ้วยนะ 1 เหรียญค่ะ 4 ดาบ แล้วก็ใต้สำรับเป็น The Moon คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอะยังมีความเหมือนไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ ต้องบอกแบบนี้คือมันมีความที่รู้สึกเหนื่อยกับความสัมพันธ์เนาะ บางทีเราคุยกับเขามานานแล้วเรารู้สึกเหนื่อย แต่เปิ้ลมองว่ามันมีควีนถือดาบขึ้นมานะ คุณอาจจะมีความชัดเจนในตัวเองค่ะ เนี่ยมันเลยเป็นไพ่หลุดพ้นว่า ถ้าความสัมพันธ์ใดนะที่คุณรู้สึกว่ามันไม่เท่าเทียม มันเหนื่อย คุณอาจจะพร้อมที่จะเดินหันหลังนะ แล้วไปเริ่มต้นใหม่กับตัวเองค่ะ เปิ้ลไม่ได้มองว่าคุณจะไปเริ่มต้นใหม่กับคนอื่นนะ คุณอาจจะพักเบรกเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยสี่ดาบเนี่ยเหมือนแบบเราเหนื่อยมากใช่ไหมตอนนี้ฉันจะเลิกคิดเรื่องความรักละ ฉันจะไม่ได้เหมือนไปพยายามวิ่งตามหรือว่าไปตื้อหรือว่าไปอะไรละ ฉันจะอยู่กับตัวเอง ฉันจะมีความสุขด้วยตัวเอง มันมีความชัดเจนมากขึ้นค่ะ ความที่คุณทุกข์ทรมานอะไพ่ The Moon มันเป็นไพ่ความกังวล ความคลุมเครือ ความไม่ชัดเจน คุณจะพยายามเหมือนแบบหลีกหนีจากมัน เพื่อไปหาความชัดเจนแล้วก็จะพักเบรกเพราะว่าเราไม่ไหวกับมันละก็เลยมองว่าคุณเลยมีความรู้สึกที่มันอาจจะดีขึ้นนะ ที่ผ่านมามันเป็นอย่างนี้แหละ มันเหนื่อย มันต้องตื้อ มันต้องรู้สึกถึงความสัมพันธ์ที่มันไม่เท่าเทียม ต้องแบบให้โอกาสแล้วให้โอกาสอีกทำไมมันยังไม่ได้สามารถพัฒนาได้สักที สุดท้ายคุณอาจจะรู้สึกว่าฉันต้องกลับมารักตัวเอง แล้วฉันก็ จะเดินหน้าไปทำเรื่องอื่นเนาะ จะไม่โฟกัสเรื่องความรักพักเรื่องความรักไว้ก่อน ไปหาเงินดีกว่า อะไรแบบนี้ก็ได้นะ ความคลุมเครือในใจคุณจะน้อยลง คือถามว่าในใจมันมีความวิตกกังวลไหมเปิ้ลเห็นว่ามันก็ยังมีอยู่เนาะ มันคงไม่ได้สามารถจะแบบแยกได้ชัดเจนขนาดนั้นว่าโอเคฉันหายละฉันสบายใจละ มันเหมือนคุณจะพักมากกว่าพักใจเนาะ คือถ้ามันเหนื่อยอะบางทีเราอาจจะยังไม่ได้ตัดสินใจเลิกกับเขานะ หรือว่าเลิกคุยกับเขานะ แต่เหมือนเป็นช่วงที่คุณอาจจะคุยกับเขาน้อยลง เอาเวลาไปโฟกัสเรื่องอื่นมากขึ้น แล้วก็หาเงินก่อน บางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องเงินด้วยนะ เหมือนเราแบบเอ้ยช่วงนี้ค่าใช้จ่ายเยอะ มีภาระเยอะ เราเลยต้องไปโฟกัสเรื่องเงิน แล้วก็พักเบรกในเรื่องความสัมพันธ์ที่มันดูยังคลุมเครือยังไม่ชัดเจนปล่อยมันไว้ แล้วเราไปเดินหน้ากับตัวเองก่อน ก็มีแนวโน้มว่าจะเป็นทิศทางที่ดีนะคะ ต่อมา Romance Angel ค่ะ ขึ้นมาบอกว่า Soulmate กับ Romantic Feeling คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณอะถ้าความสัมพันธ์นี้นะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ ไม่ได้ชัดเจนสักทีคบหามานานแล้วคุณก็เหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้เปิ้ลคิดว่าคุณจะเริ่มรู้สึกแล้วว่าคนเนี้ยอาจจะไม่ใช่ soulmate ของคุณ อาจจะไม่ได้สามารถให้ความโรแมนติกกับคุณได้ คุณอาจจะเดินหน้าเพื่อเหมือนแบบเหมือนเรามีความใช้สมองมากกว่าหัวใจแล้วค่ะในช่วงนี้เนาะแล้วก็จะเดินหน้าไปเหมือนแบบโอเค ถ้าคนนี้ใช่ก็คือเมื่อถึงเวลามันคงใช่เอง ตอนนี้เอาเวลาไปโฟกัสเรื่องงานก่อนแบบนี้ก็ได้ แล้วถ้าเกิดว่าใช่เดี๋ยวมันก็คงจะกลับมาพัฒนาและดีขึ้น แต่ถ้าไม่ใช่คุณก็คิดว่าคุณจะเดินหน้าไปหาความสัมพันธ์ใหม่ที่สามารถชัดเจนมั่นคงแล้วก็เป็น soulmate กับคุณได้จริงๆ คุณอาจจะอยากตามหาบรรยากาศที่โรแมนติกด้วยนะ ถ้าคนนี้ให้คุณไม่ได้คุณก็จะชัดเจนแล้วคุณก็จะเดินหน้า คือไม่ง้อแล้วอะไม่พยายามอีกต่อไปแล้วแบบนี้ก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันยังสามารถไปต่อได้นะเปิ้ลก็มองว่าคุณอาจจะพักเบรกความสัมพันธ์ก่อนค่ะ แล้วอาจจะยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่คุณจะตัดสินใจจริงจังเพราะเปิ้ลไม่เห็นนะว่า15วันนี้คุณจะตัดสินใจว่าเลิกไม่เลิกแบบชัดเจน มันยังมีความเหมือนแบบคือไปทำงานหาเงินพักเบรกนะ แต่ถามว่ามันยังมีความคิดถึงไหมเปิ้ลว่ามีคือถ้าเกิดว่าคนไหนที่คุณห่างๆนะ แล้วมันทำให้คุณคิดถึงเขาได้ คนคนนี้มีโอกาสที่คุณจะรู้สึกว่าเขาเป็นคู่ของคุณนะ แต่ถ้าเกิดคุณห่างหายไปละ แล้วก็ ดันรู้สึกดีขึ้น นึกออกไหมหลุดพ้นละ ดีขึ้น มันก็เชื่อว่าคุณอ่ะจะเดินหน้ากับตัวเองได้ เพราะคนคนนี้มันอาจจะเป็นคนที่ไม่ใช่นะ เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้กับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะว่า ตอนนี้เอาเวลาไปโฟกัสเนี่ยหันหลังให้กับการงานหันหลังให้กับความรักนะแล้วไปโฟกัสในเรื่องการงานการเงินก่อน ถ้าคุณหายไปแล้วคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้คิดถึงเขาขนาดนั้นนะแปลว่าคนนี้อาจจะไม่ใช่ แต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกยังมีความคิดถึงยังรู้สึกอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับเขาอยู่ คนคนนี้มีโอกาสที่คุณจะรู้สึกว่าคนนี้ใช่เนาะแล้วอาจจะพยายามใหม่อีกรอบหนึ่งหลังจากที่ สถานการณ์เขาเรียกนะอารมณ์ความรู้สึกคุณดีขึ้นก็ได้ ตอนนี้มันเหมือนเราพักใจก่อนเนอะมันเหนื่อยมันล้ามันยังไงไม่รู้นะ เอาเวลาไปทำธุระปะปังส่วนตัวค่ะ เดินหน้ากับตัวเองก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันหลังจากครึ่งเดือนนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้จริงๆ ต่อมาคนความสัมพันธ์ชัดเจน มีแฟนแล้วหรือว่าแต่งงานแล้วก็ได้นะคะไพ่ที่ขึ้นมาค่ะ Strength นะคะ Death ค่ะ 5 ดาบนะ Chariot ค่ะ 1 ดาบแล้วใต้สำรับเป็น 6 ถ้วย ก็ต้องบอกว่าคุณมีความคิดเยอะคิดมากในความสัมพันธ์เหมือนกันเนาะปัญหาอุปสรรคยังมีค่ะเปิ้ลมองว่าบางคนเนี่ยมันมีการเลิกรากลับมาใหม่เลิกรากลับมาใหม่แบบนี้ก็ได้นะคุยกันไปเลิกกันไปแล้วมันมีโอกาสที่เฮ้ยมันจะกลับมาวนเวียนแล้วก็กลับมาเริ่มต้นกันใหม่เพราะความคิดถึงเพราะความผูกพันก็ได้นะแต่ถ้าเกิดใครที่รู้สึกว่าความสัมพันธ์มันยังไม่ชัดเจนเลยอ่ะมันยังมีอุปสรรคกันเยอะมันแยกเป็น2เคสนะคือบางคนเนี่ยเจอปัญหาไปละทะเลาะเบาะแว้งกันไปละมีการเลิกราหรือพักเบรกกันไปละแล้วมันมีความคิดถึงกันมันจะมีการกลับมาใหม่ปัญหาที่คุณเคยเจอมันจะหลุดพ้นเนี่ยมันมี1ดาบเป็นใบสุดท้ายนะมันจะมีการกลับเข้ามาค่ะแล้วก็มาคืนดีกันนะคือในใจถ้าเรายังรู้สึกว่าผูกพันกับเขาเปิ้ลคิดว่ามันจะมีการกลับมาคืนดีกันได้แต่บางคนตอนนี้คุณยังไม่ได้เลิกรากันไปแต่ว่ามันมีรู้สึกมันเหนื่อยจังเลยมันมีอุปสรรคปัญหาเยอะเนอะเนี่ย Chariot แล้วก็ Strength ขึ้นมาทั้งคู่เลยค่ะมันเหมือนมีความต่างในเรื่องทัศนคติกันเยอะแถมมี5ดาบอีกคือมันอาจจะต้องปรับจูนกันเยอะนะถ้าคนเป็นแฟนกันนะหรือว่าถึงแม้จะแต่งงานแล้วหรือใดๆก็ตามนะบางอย่างอ่ะบางทีเราคบกันมานานแต่เรารู้สึกว่าเอ้ยเรายังมีความต่างกันอยู่เยอะมากเลยเนอะมันมีความเหมือนต่างคนต่างมั่นใจในตัวเองสูงก็ได้มันเลยทำให้พอมีอีโก้กันแล้วมันต้องปรับจูนกันเยอะเปิ้ลคิดว่านะในใจคุณยังมีความรู้สึกดีให้กันอยู่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราพยายามเอามุมมองที่ดีนะเอาใจเขามาใส่ใจเราคุณจะผ่านอุปสรรคปัญหานี้ไปได้นะแต่ถ้าเกิดว่าไม่เรายึดมั่นถือมั่นแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองเราไม่พยายามมองเอาใจเขามาใส่ใจเราคุณจะมีปัญหาในความสัมพันธ์ได้ เพราะฉะนั้นเปิ้ลมองว่าช่วงนี้ค่ะ คุณจะดีขึ้น มันจะหาทางออกได้นะ มันมีทั้ง1ดาบแล้วใต้สำรับเป็น6ถ้วยอีก คือคุณพยายามเอาใจเขามาใส่ใจเราค่ะ พอคุณเอาใจเขามาใส่ใจเรา คุณจะเบาลง คุณจะเหมือนเอาแต่ใจตัวเองน้อยลงเนอะ แล้วก็มองในมุมมองของอีกฝ่ายนึงมากขึ้น เปิ้ลคิดว่าความสัมพันธ์ ถ้ามันมีทิศทางที่ไม่ดีมาก่อนหน้านี้ มันจะมีทิศทางที่ดีขึ้น หรือถ้าเกิดว่ามันไปต่อไม่ได้จริงๆนะ เปิ้ลเชื่อว่าคุณจะเด็ดขาด1ดาบมันจะเห็นชัด เหมือนคุณจะเห็นภาพชัดแล้วว่ามันจะไปได้หรือไปไม่ได้ ถึงแม้ว่าคุณจะรู้สึกดีเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดความสัมพันธ์นี้มันไปไม่ได้ มันไปต่อไม่ได้จริงๆอะ เปิ้ลเชื่อว่าคุณอาจจะตัดสินใจจบ มันเป็นไพ่เดทขึ้นมานะ แต่การจบเนี้ยมันจบแบบไม่ได้จบแบบแย่นะ เปิ้ลมองว่าในเมื่อเราเข้ากันไม่ได้เนาะ มันจะยังเป็นความสัมพันธ์ที่มีความรู้สึกดีต่อกันเนาะ ในใจมันยังมีความรู้สึกดีต่อกัน เพราะฉะนั้นการจบเนี้ยมันจะจบแบบไม่ได้แย่หรอก เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้ค่อยๆคิด ถ้ายังตัดสินใจไม่ได้ ยังไม่ต้องรีบนะ เปิ้ลมองว่าคุณจะค่อยๆใช้เวลาค่ะ ว่าถ้าเกิดความสัมพันธ์มันมีปัญหาไป แล้วถ้าเรายังผูกพันยังรักกันอยู่ แล้วเราเอาใจเขามาใส่ใจเรามากขึ้นนะ มันจะปรับจูนกันได้ คือเราก็ต้องยอมรับว่า คือไม่มีใครหรอกเนอะที่มาเป็นแฟนกัน แล้วมันจะเข้ากันได้ทุกเรื่องนะ เพราะว่าเราเกิดมาจากคนละครอบครัว ต่างพ่อต่างแม่เนอะ background พื้นฐาน ความคิดมันก็แตกต่างกัน การเลี้ยงดูไม่เหมือนกันอะไรแบบเนี้ย บางคนแถมแฟนเป็นชาวต่างชาติด้วยอะไรแบบนี้นึกออกไหมอยู่ไกลกันอะไรก็ได้ ความคิดทัศนคติมันยิ่งต่างกันอยู่แล้ว แล้วเราก็เป็นคน self เป็นคนมั่นใจในตัวเอง คนที่เป็นคู่ของเราก็มั่นใจในตัวเอง มันก็เลยมีความอีโก้ถ้าเราปรับจูนกันได้ เอาใจเขามาใส่ใจเรากันได้ เปิ้ลเชื่อว่ามันจะปรับจูนกันได้และไปต่อกันได้นะ เพราะว่าคุณก็ยังมีความวนเวียนตัดกันไม่ขาดนะ อันนี้อันที่หนึ่ง แต่ว่าถ้าเคสไหนที่เรารู้สึกว่าเราพยายามมาเยอะละ แล้วมันเหนื่อยมากเลย แล้วเราก็ใช้สมองเนอะในการพิจารณาอย่างดีละ ว่ามันเข้ากันไม่ได้หรอก มันดูเหนื่อยเกินไป ถ้าไปนานกว่านี้มันจะเสียเวลาเปล่าๆ คุณจะตัดสินใจพูดคุยกันค่ะ แล้วก็หาทางออกร่วมกัน เปิ้ลคิดว่าคุณอาจจะกลับมาเป็นเพื่อนกันก็ได้ มาเป็นพี่เป็นน้องกันอะไรแบบนี้ได้นะ เพื่อให้ความสัมพันธ์มันไปต่อได้ ถึงแม้ว่า คือไม่ให้มันแคร็กจนถึงขั้นว่าแบบมองหน้ากันไม่ติดอะไรแบบเนี้ย ความสัมพันธ์ก็จะแบบปัญหามันจะหลุดพ้น คุณจะหาทางแก้ปัญหาได้อะไรแบบนี้นะ ต่อมาค่ะไพ่ Romance Angel นะ ขึ้นมาว่า this could be the one กับ deception this could be the one อะบางทีคนคนนี้เปิ้ลบอกแล้วว่า ถ้าเกิดว่าคนนี้มันเป็นคนที่ใช่จริงๆอะปัญหาทั้งหลายแหละ มันจะสามารถแก้ได้นะ คือคุณจะต้องลดดาบลงมาเนี่ย ไอ้ดาบที่คุณถือกันเนี่ย คุณก็ค่อยลดดาบกันมา เพราะการเอาชนะกันมันไม่มีใครแพ้ใครชนะนะ มันจะแพ้ทั้งคู่เปิ้ลบอกเลยนะ ความรักไม่มีแพ้ไม่มีชนะค่ะ มันแค่ต้องปรับจูน คนที่ยอมก่อนคือคนที่รักมากกว่านะ เปิ้ลมองว่าเป็นแบบนั้น คือเป็นคนที่แบบอยากให้ความสัมพันธ์ไปต่อ ถ้าเกิดคุณอะลดดาบแล้วพูดคุยกัน คนคนนี้เป็นคนที่ใช่นะ แต่ว่ามันอาจจะเหนื่อยหน่อย มันอาจจะต้องปรับจูนกันมากหน่อย มันอาจจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่างช้าๆเนาะ แล้วก็ไพ่ deception ค่ะ เป็นว่าเป็นไพ่ที่มันมีความระแวง ความไม่สบายใจ หรือมีอะไรที่ปิดบังอยู่ บางคนอ่ะ คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันมีอุปสรรคเยอะเนอะ มันยังมีความต่างกันเยอะ คุณอาจจะไม่กล้าเปิดเผยก็ได้ มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณเป็นแฟนกัน แต่ว่ายังไม่บอกให้คนอื่นรู้ก็ได้ เหมือนรู้กันอยู่2คนแบบนี้ก็ได้นะ เพราะว่า มันเหมือนคุณไม่แน่ใจจริงๆมันไม่รู้ว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะดีไหมบางคนเป็นแฟนเก่ากลับมา return ด้วยแล้วกลับมาเป็นแฟนกันหรือว่าบางคนก็เป็นคนรู้จักกันอยู่แล้วเนาะแล้วมาคบหาดูใจเป็นแฟนกันมันก็เลยไม่แน่ใจว่าคนอื่นจะมองยังไงแบบนี้ก็ได้คุณก็เลยเหมือนค่อยเป็นค่อยไปค่ะยังไม่อยากเร่งรีบแบบนี้ก็ได้ในความหมายของ deception นะหรือความสัมพันธ์ของคุณสองคนอ่ะมันไม่มีการเปิดใจกันเต็มที่อย่างที่มันบอกแหละมันเหมือนอีโก้นะต่างคนต่างถือดาบมองหน้ากันแล้วมันเหมือนแบบไม่เปิดใจคุยอ่ะไม่แสดงออกถึงความรู้สึกที่แท้จริงว่าเรารู้สึกเธอต้องปรับจูนตรงนี้ฉันไม่โอเคตรงนั้นนะถ้าเปิดใจมันจะดีขึ้นมันเหมือนว่าความสัมพันธ์ของคุณอ่ะมันมีอะไรปิดบังอยู่ถ้าคุณไม่ได้ปิดบังกับบุคคลภายนอกก็คือคุณสองคนเองนี่แหละที่ยังไม่ได้เปิดใจกันเต็มที่เปิ้ลอยากให้คุณเอาใจเขามาใส่ใจเรานะถ้าคุณคิดว่าคนนี้คือคนที่ใช่นะแล้วความสัมพันธ์ของคุณจะไปต่อได้แล้วคุณจะหลุดพ้นจากปัญหาความเครียดหรือความไม่สบายใจต่างๆได้อย่างแน่นอนนะคะโอเคค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับความรักของคนธาตุลมนะในช่วง 16-30 มิถุนายน 64 นะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์ให้เปิ้ลด้วยนะเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะคะใครยังไม่ได้กดติดตามก็ติดตามกดกระดิ่งไว้นะเวลามีคลิปใหม่คุณจะได้เห็นก่อนใครนะคะวันนี้ไปก่อนค่ะเราพบกันใหม่ครึ่งเดือนหน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ